ฝ่ายอมมาตยาธิปไตยอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับคุณนมรังสีเสรีชัยรูปหล่อของพี่น้องคนเสื้อแดงยอกระเดงซะละพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้ผมเมื่อคืนผมนอนที่พัทยา แล้วก็ได้มาเตรียมดูแลพื้นที่กับทีมงานคุณหนุ่มรังสีคุณเจ๋งตอนเช้าตีรถไปรับพี่น้องมวลชนที่สมุทรปราการพี่น้องครับเชื่อไหมครับว่าพี่น้องสมุทรปราการยังมาไม่ถึงเลยครับเพราะรถมันติดยังข้ามไม่ได้ กรุงเทพข้าวไม่ได้นนบุรียังไม่มาราชบุรีภาคตะวันตกยังมาไม่ถึงเลยแล้วพี่น้องเต็มเวทีสนาแมแห่งนี้แล้วอยุธยาแตกมาแล้ววันนี้เขาตะาโลแตกอีกแล้วพี่น้องนี่คือความอัดอั้นตันใจของพี่น้องคนเสือแดง ก่อนที่ผมจะมาได้พูดปราศัยกับพี่น้องผมต้องขอบคุณตำรวจโดยเฉพาะผู้กำกับทำนูนมั่นคงผู้กำกับสุประชัยผู้ยแก้วคำผู้กำกับสองผู้กำกับพัทยาและบางละมงครับขอบคุณความสํำเร็จในครั้งนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณผู้การคัดชาขอบคุณผู้บัญชาการภาคสองท่านกวีและขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกทุกท่านที่อำนวยความสะดวกให้พี่น้องคนสแสดงเคลื่อนพลในครั้งนี้อย่างเต็มที่พร้อมทั้งรักษาความปลอดภัยครับพี่น้องครับนี่คือหัวใจของพี่น้องตำรวจไทย ที่รักประชาธิปมไตยตำรวจยืนเคียงข้างประชาชนครับพี่น้องครับพี่น้องครับเราได้ร่วมต่อสู้กับพี่น้องชาวพัทยาภาคตะวันออกมาตั้งแต่ยึดอำนาจปีนี้ย่างปีที่แปดครับพี่น้องครับเราเคยตั้งเวที เลื่อนจากนี้ไปข้างหน้าอีก200เมตรแต่วันนี้เราตั้งเวทีเกือบหลังสุดของสนามแห่งนี้ไม่เคยยิ่งใหญ่และสนามกว้างมากกว่าทุกครั้งและมวลชนตอนนี้แค่5้าโมงกว่ากว่าก็เต็มสนามแล้วครับพี่น้องครับการจัดเวทีที่นี่ คนจะมากที่สุดตอนสองทุ่มเพราะพี่น้องพัทยาที่เป็นพื้นฐานที่รักประชาธิปไตยเขาทำงานเขาจะเลิกสองทุ่มแล้วจะมาร่วมขบวนกับพวกเราทุกคนในพัทยาแห่งนี้พี่น้องครับจะต้องยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมขวากเตือนอำมาตย์ทุกคนกองทัพผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดว่าจะทำอะไรในวันนี้กับประเทศชาติและประชาชนไม่มีทางสำเร็จเพราะพี่น้องประชาชนตื่นตัวก้าวหน้ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศของการต่อสู้ในวันนี้พี่น้อง พี่น้องครับคนที่รักประชาธิปไตยคนที่มีความคิดก้าวหน้าทางการเมืองพวกนี้คือคนระดับที่เขาฉลาดเขาเข้าใจเพราะฉะนั้น เขาไม่มีวันที่จะล้าหลังถอยหลังไปสู่ยุคโบราณที่สุเทพต้องการและอำมาตต้องการอย่างเด็ดขาดแล้วใช่ไหมครับพี่น้องนี่คือความคิดก้าวหน้าของผู้รักประชาธิปไตยทุกคนและความคิดก้าวหน้าความคิดต้องการประชาธิปไตยนั้นสอดคล้อง กับพี่น้องประชาชนทั้งโลกนี่คือแนวทางการเมืองที่ถูกต้องคือแนวทางประชาธิปไตยในสังคมไทยและสังคมโลกครับใช่ไหมพี่น้องเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนรักประชาธิปไตยคนเสื้อแดงคนไทยเขาตื่นตัวแล้วเขาตื่นตัวเลยเขาไม่ย้อนยุคเขาไม่คิดล้าหลังอีกแล้ว นี่คือจิตสำนึกและทุกคนรู้ใครคือศัตรูประชาชนใครคือศัตรูของประชาธิปไตยวันนี้คนรู้หมดแล้วแต่คนส่วนหนึ่งเหมือนกับบัวที่อยู่ใต้น้ำและบัวกลางน้ำบัวบนน้ำคือพี่น้องที่รักประชาธิปไตย เข้าใจว่าสังคมนี้มันอยู่อย่างไรบัวกลางน้ำคือคนที่พร้อมที่จะขึ้นมาพลนน้ำแล้วได้เรียนรู้รับเรื่องราวต่างๆพร้อมที่จะเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยคืออะไรและพวกนี้ก็มีเยอะพี่น้องครับพร้อมที่จะเป็นบัวผล่บนน้ำเยอะกว่าบัวใต้น้ำพี่น้อง ส่วนที่สามคือบัวที่อยู่ใต้น้ำพี่น้องครับพวกนี้จะถูกสัตว์น้ำเต่ากินแทะเลมจนตายไม่มีทางได้ผุดได้เกิดแล้วพวกนี้ครับ <atro op> เหมือนกับพวกสุเทพเทียสุบรรณไอบ้บัวบัวใต้น้ำไม่ได้ผุดได้เกิดเพราะอะไรครับเพราะเขาคิด ต้องการอำนาจในกลุ่มพวกเขาเขาต้องการย้อนยุกมีการจัดสภาเขาเองตั้งนายกรัฐมนตรีเขาเองเพราะฉะนั้นไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่สถานปนาตัวเอง ขึ้นมามีอำนาจมีสภาของตัวเองมีนายกของตัวเองมีแต่เขาเลือกตั้งพี่น้องครับมอบอำนาจให้ประชาชนนี่คือสังคมโลกสังคมประชาธิป,ปไตยมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยพวกนี้มันบัวใต้น้ำจริงๆครับพี่น้องครับแต่ไม่เป็นไรเพราะบัวกลางน้ำมันเยอะกว่าบัวที่โผล่ันน้ำ คือผู้รักประชาธิปไตยคนสีแดงไงครับคือบัวพนน้ำและพี่น้องครับไม่ตกเป็นอาหารของปลาและก็เต่าอีกต่อไปนี่คือบัวพนน้ำพี่น้องเพราะฉะนั้นการกระทำของกลุ่มที่คุมอำนาจประเทศไทยเครือข่ายทั้งหมดที่เรารู้กันอยู่ เขาใช้กองทัพใช้องค์กรอิสระใช้คุกใช้รัฐมนูญอย่างบิดเบือนใช้อำนาจอย่างบิดเบือนพวกนี้ยิ่งทำเท่าไหร่กดดันประชาชนมากเท่าไรบิดเบือนกฎหมายรัฐมนูญเท่าไหร่ข้ามหัวประชาชนมากเท่าไรกดหัวประชาชนมากเท่าไร ใช้ทำลายกระบวนการของประชาชนมากเท่าไรมันก็เสื่อมลงมากขึ้นทุกทีเท่านั้นใช่ไหมครับพี่น้องโดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมศาลก็เสื่อมลงทุกวันทุกวันเพราะใช้กฎหมายไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมใช่ไหมครับพี่น้อง กองทัพวันนี้กองทัพแตกเป็นหลายเสียงผมยืนยันคำพูดนี้ตลอดทุกครั้งที่ขึ้นมาปราศัยอย่างกนนี้สามวันมีนายพันเอกนายพลตรีและพลพลโทพลเอกก็มีพันโทก็มี มาคุยกับผมโทรศัพท์มาหาผมกับพี่น้องว่าวันนี้พวกเขาอึดอัดอย่างมากที่อยู่ในกองทัพที่ถูกบีบมาทุกวันว่าให้ยืนยัดควังคำสั่งผู้บังคับบัญชาถ้าสั่งมาอย่างไรต้องทำถ้าไม่ทำจะถูกลงโทษตามวินัยระเบียบของทหารนี่คือความรู้สึกของพี่น้องทหาร เขาก็บอกว่าจะสั่งให้ผมเอาปืนมายิงพี่น้องผมผมจะไม่ทำอย่างเด็ดขาดกับพี่น้องครับนี่คือทหารที่เขาถ่ายทอดความรู้สึกมาอย่างผมแสดงให้เห็นว่าวันนี้กองทัพนายพลบางคนถูกอำมายตที่เคยใช้ทหาร มารักษาอํานาจและได้อํานาจได้อํานาจการปกครองประเทศด้วยได้อํานาจตุลาการด้วยได้อํานาจบริหารด้วยเขาต้องการยึดประเทศไทยแบบเบ็ดเสร็จครับพี่น้องทาหารเหล่านี้จะไม่ยอมยืนหยัดเคียงข้างประชาชนนี่คือความไม่เป็นเอกภาพในกองทัพนี่คือความคิด ในกองทัพทหารหลายส่วนเขาเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยเขาเข้าใจว่านายพลบางคนที่เป็นเจ้านายเขารับคำสั่งมาจากอมาตยให้ทำการปกต้ององค์กรอิสระเอาบังเกอร์ไปตั้งดูแลมอบกระบอ เอาบังเกอร์ไปตั้งใกล้กับปป,ปชและสารรัฐมนูญเขาก็รู้ว่าเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือให้องค์กรอิสระตัดสินล้มรัฐบาลควนรัฐบาลล้มพี่น้องประชาชนที่มอบอำนาจให้นายกรัฐมนตรีเขารู้ครับพี่น้องครับทหารพวกนี้เขารู้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สถานการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วในกองทัพสถานการณ์อย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในกองทัพบกแต่วันนี้ความไม่เป็นเอกภาพความขัดแยง้งความเห็นไม่ตรงกันของบุคลากรในกองทัพขายายตัวอย่างกว้างขวางและรวดเร็วแล้วสิ้นเดือนนี้ทหารเกณฑ์ ก็จะปลดประจำการพี่น้องครับทหารเหล่านี้ก็จะต้องกลับบ้านพี่น้องปลดประจำการทหารใหม่พลัดใหม่ถ้ามีการกระทำใช้กองกำลังติดอาวุธเพื่อทำการอย่างดึงอย่างใดไม่ว่าคุ้มครององค์กรอิสระสารนิติมนูลปปชทหารเหล่านี้ยังไม่มีการฝึกเพราะฉะนั้นเขายังยิงปืนไม่เป็นครับ ถ้าเขาออกมาถูกสั่งมาจริงๆพี่น้องครับเขาอาจจะออกมาแล้วเอาอาวุธมอบให้คนเสื้อแดงพี่น้องไม่ต้องกลัวมันกองทัพเรือผมมั่นใจครับว่ากองทัพเรือทหารเรือยศตั้งแต่สูงลงมาต่ำเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เขาช่วยพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยกองทัพเรือเคยช่วยนักศึกษาปัญญาชนมาตลอดหลังจากถูกยึดอำนานจะพี่น้องครับ6ตุลา19ผมโดดหนีลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาทาหารเรือแหละครับที่ช่วยผมให้รอดชีวิตเอาเรือมาเก็บนักศึกษาที่รักประชาธิปไตยทุกคนนั่นคือทหารเรือพี่น้องครับ ทหารเรือเขาช่วยพี่น้องประชาชนช่วยนักศึกษาที่รักประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องไม่ต้องกลัวหรอกครับถ้าทหารบางกลุ่มยึดอำนาจทหารเรือเขาเฉยเขาไม่ช่วยแล้วเขาจะถอดเครื่องแบบมาช่วยพี่น้องประชาชนพี่น้องครับทหารอากาศวันนี้ก็เหมือนกันส่วนหนึ่ง เขาไม่เอาเกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้กองทัพสามเราทัพไม่เป็นเอก,าก,ากภาพพอที่จะทําการยึดอํานาจได้อย่างแน่นอนพี่น้องสําคัญอีกอย่างหนึง่งพี่น้องตำรวจไทยของเรายืนหยัดเคียงข้างพี่น้องคนไทยร้อยเปอร์นยืนหยัดเคียงข้างประชาธิปไตยร้อยเปอซ แล้วกำลังฝวายประชาธิปไตยโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นมากที่สุดในประเทศตั้งแต่ประวัติศาสตร์การต่อสู้เพราะฉะนั้นมวลชนก็เยอะขึ้นหลายล้านคนเต็มประเทศในวันนี้นี่คือการแสดงออกที่เขาตาโลไม่เคยเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้นี่คือแสดงให้เห็นว่าหอนรักประชาธิปไตยโตขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นใครคิดไม่ซื่อกับประเทศชาติและประชาชนจะต้องถูกประชาชนจัดการอย่าให้อยู่ในประเทศนี้สู้ถึงที่สุดพี่น้องขอบคุณครับ